เวลาเจ้าย่างยกขาแล้ว มันปวดแม่นบ่?
ຂາລອຍໄປເລີຍນະ.
มันลอยไปเລີຍ.
ຄັນຍ່າງທຳມະດາໄດ້ຢູ່.
ໄດ້ຢູ່.
ຢຽບກ້ອນຫີນແລ້ວລົງກ້ອນຫີນ ເຮົາຕ້ອງກຸລຸນລົງຍ່າງໄປ.
ໝາຍຄວາມວ່າ ຖ້າຍ່າງຕາມພື້ນພຽງທຳມະດາໄດ້ ແຕ່ຍ່າງຂ້າມກ້ອນຫີນລະບໍ່ໄດ້. ມັນປວດຮອດ ປວດເຂົ່າບໍ່? ປວດເຂົ່າ ປວດ
ກໍລອຍເອງເລີຍ ຕີນ
ນ່ອງນີ້ເດ້ ສະນ່ອງເຈົ້ານີ້ ບີແຂ້ງເຈົ້ານະ
ນັ້ນລະ
ມັນລອຍໄປເລີຍແມ່ນບໍ່? ລອຍໄປເລີຍ ຢືນບໍ່ໄດ້ໂລດ.
ນັ້ນລະ.
ຈັ່ງຊີ້ກໍມີແຕ່ວ່າໄປຕໍ່ບໍ່ໄດ້ແລ້ວແນວນີ້ນະ ກັບຄືນ ກັບ ເພາະວ່າໄປທາງໜ້ານີ້ 2 ຄືນນີ້ຍັງບໍ່ຮອດໝ່ອງຂຶ້ນ. ແຮງໜັກ
ຂຶ້ນອີກ 3 ມື້
ແຮງຊິໜັກອີກ ມັນຊິບໍ່ໄຫວ.
ສະໜັບສະໜູນການເດີນທາງໂດຍ VVP 4x4 Accessory Center, Everest Highland, Equinox ໂຄງການພັດທະນາໂຄງລ່າງພື້ນຖານເພື່ອສົ່ງເສີມການທ່ອງທ່ຽວ, ກົມພັດທະນາການທ່ອງທ່ຽວ, ກະຊວງຖະແຫຼງຂ່າວ ວັດທະນະທຳ ແລະ ທ່ອງທ່ຽວ.
ມາ ຄ່ອຍໆຍ່າງກັບ ຂຶ້ນພູ ນີ້ຂຶ້ນພູນີ້ ຕື່ນເຕັ້ນບໍ່? ຕື່ນເຕັ້ນບໍ່? ຂຶ້ນພູ ບໍ່ຕື່ນເຕັ້ນ.
ມັນຕື່ນເຕັ້ນບໍ່ໄຫວ.
ຕື່ນເຕັ້ນບໍ່ໄຫວ. ມາ ຍົກ ຍົກ ຍົກ. ອຸ້ຍ ນີ້ມັນອ່ອນແຮງຈິງນະນີ້.
ຜ່ານມາແລ້ວບໍ່ທັນລະບົນ ເອົາທາງໜ້າລົງນະ. ຄົນທັງກໍໄດ້ແມ່ນແຕ່ເດ້
ແມ່ນແທ້.
ທັງຮອດຄົນໂຕ ຮອດຄົນທົ່ງມາເລີຍ.
ປາພຸງ ປາພຸງກໍຄືປາພວງ ປາພວງກໍຄືປາສອງ. ແຕ່ກໍບໍ່ກິນໝາກນີ້ ເຫຼືອ.
ມັນແນມຂຶ້ນເທິງ ແນມຂຶ້ນເທິງ ທາງໄປ.
ขาอ่อนแรงจริงๆ เว้ย
ບໍ່ໄດ້ວາງກັບລະເບີດ.
โอ้ โอ้ น้ำเย็นโพด ลุยเลย ลุยเลย ขามันอ่อนแรงเลยเธอ <laughs> หมดแรงไปเลยอ่ะโหนี่อันตรายมากเลยเนี่ย ตอนนี้เรามาถึงจุด ที่ต้องพาขึ้นแล้วนะ ที่เราตากล้องเรายังก้มหน้าก้มตาอยู่
เปล่า เอาเสื้อมาก่อนมัด
ปล่อยสักกี่เมตรดีเนาะ
มีอยู่ประมาณ10 เมตรอ่ะ ไปขึ้นไป
มันมีกันช็อกด้วยไงเนี่ยตรงนี้เห็นไหม
กันละบ่อยู่นี่
เนี่ยกันช็อกเห็นไหมเนี่ย
เออ กันละ
มันกันช็อกแบบมันดึงนี่ เถิกสัก4 เมตรกับเนี่ยแค่นี้ก็พอ
มัดหูกางเกง
ฮะ
มันก็ได้ โอเคนั่นก็ได้
นี่มันหูเย่งเหรอ
เพราะเขาไม่ใส่เข็มขัด
ขาดเลยดิ ต้องมัดตัวเลย
เขาไม่ใส่เข็มขัด
เปิดมาข้างหน้าไหน โอ้โหโทษโอ้โห
หันหน้า ลืม เอาคืนนะครับเอาคืนป่ะ
เธอ
เอาคืนป่ะเอาคืนพี่จะเอาคืนให้ ลืมเลยนะเนี่ย
ลืม
จับพันฟึบ
ลืมไป
โอ้ ลืมใส่น้ำมันมันเด้อ
น้ำมันอะไร
น้ำมันกาแฟ
โอ้เป็นไงกินดิบเลย ป๊อด
อืม
ที่เลือกนอจอยเนาะ
จะรัดแน่นแล้วเนาะ
บ่แน่นนะ
เนี่ยแล้วพี่ก็ผูกเอาแล้วเก็บเชือกเอา
ล็อกนี่ก็ได้ล็อกข้าง
ล็อกนี่แล้วไง
ไม่ได้เดี๋ยวมันจะบีบเอวอ่ะจะดึงมันบีบเอว
ไม่งั้นถ้ามันหลุดมันก็หลุดเลยดิมันต้องให้แน่นหน่อยอ่ะ
โอเค
ใช่ป่ะมันหลุดมันก็ต้องหลุด เฮ้ย ให้ความร่วมมือหน่อยเว้ย แค่หน่อย
สองรอบเนี่ย
ไม่เชือกมันเกะกะไง มันเก็บไปเลย
ต้นไม้ ขึ้นแล้วทางนี้ดัน ใจดันไอ้ไส้ดัน
เนี่ย carabiner ล็อกแล้ว
ไป ใส่ประคอง
นี่เราผูกเชือกไปนะครับ
ค่อยไปค่อยไปค่อยไป
ขายกลุกขึ้นนะ
ค่อยไป
มีเชือก safety มาแล้วนี่เห็น เอาเชือก safety มากี่ทริปแล้ว หลายทริปแล้วเพิ่งได้ใช้ทริปแรก
ใช่
5 ชั่วโมงต่อจากนี้ ขึ้นอย่างเดียว ไอ้สมัยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยให้เชือกตึงเลยให้เชือกตึงเลยถ้าเชือกหย่อนเชือกหย่อนมันตกลงมามันเจ็บเฮ้ยเชือกตึงไว้ สมัยต้องตึงไว้ตลอดนั่นแหละนั่นแหละถูก นี่แหละ
ย้อนลงมาบัดนี้ย้อน ลงมาเชือกจับว่า
เนี่ยไอ้ไหมขึ้นเชือกตึงอย่างเดียวนั่นแหละอย่างเงี้ยถึงขึ้นได้
เอาดัน ดึงขึ้นไปไม้ดึงขึ้นไป เธอบอกเด้อถ้ามันเพ่งหลายโคตรนะโคตรเราบอกเด้อ บอกไอ้จอดอะไรอย่างเด้อ ดึงขึ้นไปดึงขึ้นไป
น้องจะตาย
ไป
จะรอดว่ามา กี่ชั่วโมง
ต้องรอด
ต้องรอด
ต้องรอดต้องรอด
5 ชั่วโมง
มี5-6 ชั่วโมงแหละจังจะฮอดห้องหมอ
ตอนนี้เราก็ จะขึ้นไปนะครับขึ้นกลับขามาลงมาก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงอยู่นี่ขึ้นไปมี 5-6 ชั่วโมงบวกไปเลยแน่นอนแล้วยิ่งคนเจ็บด้วยก็วันนี้เราเดินมาก็ น่าจะมี10 ชั่วโมงแล้ว ขึ้นขบวนเตรียมหลอดไฟเตรียมไฟฉายแล้ววันนี้สำรวจที่นี้เราต้องยกเพื่อตากล้องของเรานะครับเดี๋ยวไป ต้องหาเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปข้างบนเพื่อไปหาความช่วยเหลือจากชาวบ้านข้างบนครับเรียกให้เขามาช่วยแล้วเอาน้องตากล้องเนี่ยไปหาหมอก่อนเพราะรู้สึกว่าจะกล้ามเนื้อมีปัญหามากๆเลย ไปลุย นะกระเป๋าเลย <laughs> กระเป๋าเสบียง <laughs> ขึ้นเขา30 โลกระเป๋าข้าวสารทั้งนั้นเลย โอ้ยข้าวสารหนักแท้
มาได้50 เมตร แต่ทั้งถึง เหลืออีก50 ปลายเมตร ดีแต่ว่า มันจะมีเครือไม้ไฟเฮาจับขึ้นไปตลอด นี่คือความโชคดีแต่ความโชคให้นี่ ในหลังนี่30 กิโล โอ้
โอ้ทำไม โอ้ย นี่ประมาณสัก 30-40% นั่นของยอดภูคือยอดเขา โอ้ ที่หนักนี่คือหนักใน ถุง กระเป๋าเสบียง เห็นไหมการสำรวจเนี่ย เพื่อจะได้สิ่งที่เราต้องการสิ่งที่มันเหมือน rediscover อีกที มันยาก ถ้ามัน ง่ายคงมีคนหาเจอหมดแล้วปลาตรงนั้นมันคงไม่มาอยู่ที่มันลำบากขนาดนี้หรอก แต่ว่าครั้งนี้ต้องล้มเลิกนะป่านนี้ตากล้องเราคงถึงยอดแล้วเพราะว่าเราใช้เชือกแล้วให้คนช่วยกันดึง2คน หวังว่าคงไม่เป็นไรมากแต่ปัญหาคือดูท่าจะมีปัญหากล้ามเนื้อนะ เขารอด แต่เราเนี่ย <laughs> อ่ะ ตากล้องมือสองให้โจว่าไงเรา
ต้องรอดคือกันแหละ
รอดคือกันแต่ว่าถ้าเกิดว่า จับพลาดนิดเดียวเนี่ยไม้ที่ผูเนี่ยแต่พวกเนี่ยโอ้โห
หมดแล้ว
ไม่มีหยอดเหรียญใหม่ ไม่มีหยอดเหรียญใหม่แน่นอน เพราะว่า ชันมากๆเลย
แน่น เบิ้งพี่
มุดไป
มันติด
ติด
ตรงคานเอา
นี่ เราถึงทางเรียบยัง
ยัง
ชันขึ้นต่อ
ยังคาน
ดูข้างล่าง ขึ้นมา
ต้องรอดไม่กันคอนไม่เลย ต้องคานเอาเด้อ
สี่ขา กระเป๋านี่ สุดยอดเลยกระเป๋าอะ โอ้โหดูทางขึ้นไปดิ
เขาขึ้นมานี่ก็ น่าจะได้ประมาณ 50% ยังเหลืออีก50แต่ก็ยังมีความโชคดีเพราะว่าหนทางมัน มีภาคของหอยประชาชนนี่เพิ่น ลงไปหากินก็สิมีหอยเพิ่นอยู่ มันความโชคดีแต่ความโชคร้าย มืด แล้วก็สั่นขึ้นไปเรื่อยๆยังใครก็
โอ้
น้ำลายเหนียวเลย หืดขึ้นคอ ก็คือว่าเนาะทริปสำรวจของเราแต่ละทริปนี่ก็ความยากง่ายมันก็ต่างกัน แต่ไว้ก็ตามเพื่อเป็นการพัฒนาเส้นทางของการท่องเที่ยวหลายๆรูปแบบ ก็ต้องมีจักคนหนึ่งแหละในการที่จะสู่ซน
ชันมากๆเลย
มาดามนี่นะ
ถึงยอดแล้วเหรอ
ฮอดละ
ถึงยอดแล้วเป็นทุ่ง เป็นไร่ ถึงยอดสักที
ยังบ่ฮอดเด้
ก็ถึงแค่ถึงยอดไงแล้วจะไปกี่ภูนะ
บ่แม่นยังบ่ฮอดยอด ฮอดให้ประชาชนมันยังมีขึ้นอีกเด้
รู้แล้ว อีก3ยอด
บ่ฟ้าวไปบ่ฟ้าวไปนั่งก่อนนั่งก่อน
เราหลุดจากป่ามาแล้ว หลุดจากป่ามาแล้ว หลุดจากป่ามาแล้ว เห็นไหมป่าตรงหน้า ถึงกระต๊อบชาวบ้านนะระหว่างนี้ เดี๋ยวต้องเติมพลังกันก่อนเพราะว่า ในนี้มันประมาณ ทุ่มเกือบ2 ทุ่มเลยเนาะ2 ทุ่มแล้วนี้ เราต้องเก็บน้ำไว้เดินต่อ เก็บน้ำไว้เพราะฉะนั้นเราจะทำกับข้าวอะไรไม่ได้เรามี ปลากระป๋อง ใส่กับมาม่า นี่สูตรเด็ดเลยเนี่ยปลากระป๋องมาม่ายังกินกันทุกคนเลยคนละกระป๋องกับมาม่าซองนึง มีกรอบๆด้วยเนี่ย กรอบๆมาม่า มาม่า ป่นกับปลากระป๋อง เราเนี่ย กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปต่อแล้วเพราะว่า สงสัยทั้งคืนเลยคืนนี้ แล้วเดี๋ยวตากล้องเราจะ ช่วยหามแหละ เขาหน้าอยู่ข้างหน้าเรา ไม่ตายแล้ว อีก2ภู2ยอดเขา
ทุบ ทุบมัดเລີย.
ดຽวล็อก
ปมอยู่ไหนวะ
ດຽວລັອກ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາເອົາຕາກ້ອງນ້ອຍເຮົາຂຶ້ນມາຮອດໄຮ່ຂອງປະຊາຊົນ ກໍຖືວ່າເປັນຊ່ວງທີ່ວິກິດທີ່ສຸດແຫຼະ ເພາະວ່າຫຍັງ? ເພາະວ່າທາງຄ່ອນຂ້າງຈະຊັນຫຼາຍ. ຈາກນີ້ໄປກໍໄລຍະທາງກໍຢູ່ປະມານ 2 ຊົ່ວໂມງ ຖ້າຫາກວ່າເຮົາຍ່າງໂດຍປົກກະຕິເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮົາກໍມີຄົນເຈັບໄປນຳ ຄືທີມງານເຮົານີ້ແຫຼະ. ເພາະນັ້ນເຮົາກໍເລີຍຕ້ອງເຮັດເປຊະກ່ອນ. ເປເຮົາກໍງ່າຍໆ ກໍໃຊ້ເອົາເປັນໂຕ sleeping bag ຂອງເຮົາເນາະ ທີ່ເຮົາໃສ່ນອນນີ້ແຫຼະ ມາມັດເປັນເປ ແລ້ວກໍໄດ້ເຊືອກ ເອີ້ນວ່າເຊືອກຊູຊີບ ໃນການທີ່ຈະຊ່ອຍໃນລັກສະນະການຈົມນ້ຳຕ່າງໆເນາະ. ຕົວນີ້ຄ່ອນຂ້າງຈະໜຽວ ໜຽວຫຼາຍ. ແລ້ວກໍຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາມັດຮຽບຮ້ອຍ ກໍໃຫ້ຄຸນທັບເພິ່ນລອງໆເບິ່ງ ນ້ຳໜັກເພິ່ນກໍເກືອບ 80 ກິໂລ ກໍສາມາດທີ່ຮັບໄດ້ ແຕ່ວ່າຄົນເຈັບເຮົາ <laughs> ກໍນ້ຳໜັກກໍປະມານ 50 ໂລ ຄືຈະສະບາຍ. ກໍຈາກນີ້ໄປກໍໃຊ້ເວລາຢູ່ປະມານໝ່ອງ ຄາດວ່າປະມານ 2 ຊົ່ວໂມງ ກໍຈະຮອດຈຸດທີ່ວ່າລົດຈັກຈອດຢູ່. ຈາກນັ້ນກໍຈະຂີ່ລົດຈັກເນາະ ເຂົ້າໄປຍັງໝູ່ບ້ານ ແລ້ວກໍນຳສົ່ງໂຮງໝໍຕໍ່ໄປ. ສິ່ງທີ່ເຮົາໜ້າເປັນຫ່ວງກໍຄືວ່າ ຕອນນີ້ຈາກການທີ່ໂອ້ລົມກັບເພິ່ນ ສ່ວນໜຶ່ງເກີດຈາກການພັກຜ່ອນ, ອັນທີສອງມາຄືການກິນຢາທີ່ອາດຈະໄປຕໍ່ຕ້ານກ່ຽວກັບກ້າມຊີ້ນເພິ່ນກໍໄດ້ເນາະ. ກໍຕ້ອງຕິດຕາມຊົມ ແລະ ໃຫ້ກຳລັງໃຈກັນຕໍ່ໄປເນາະ. ອ້າວ
มาเที่ยวแคมปิ้งกัน
<laughs>
ให้นั่ง อ๋อนั่นแหละยืนบ่ได้ บ่ต้องยืนบ่ต้องยืน
บ่ต้องยืนเอาหัวมุดเข้าไปเถิดเอาหัวมุดเข้าไป เอาหัวเข้าก่อน นอนเนี่ยโจให้มันนอนถอยไป ถอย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 ไป เออ นอนลง
เอาออก
เออ หัวเข้าหัวเข้า หัวเข้าแล้วเจ้าเอามืออ้อมเข้ามา เออ มืออ้อมเข้ามา
ขึ้นบาด
ไว้ล้มหมดเลย
จับมือนี่จับมือไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้างนี้ไปนำข้างนี้ไว้ก่อน
เออ เออ
อ้าว
เออ
หนึ่งสอง
เออ เออเจ้าจะจับมาจับไว้จับไว้ตลอดนี่ เออ เออ สบาย
ได้ป่ะ
ลองย่อมึงดูลองย่อมึงดู
ลองยอด้วย
ได้อ่ะ
ได้
ไปโลด
เอาบ้านนี้ซุ่มเรือมาเปกกระเป๋าซอยกัน
เธอมือจับไม้ไว้หน่อยเผื่อมันขาด
ตอนนี้ก็ชาวบ้านเนาะเขามาช่วยในการนำพาทีมงานของพวกเราที่ บ่สามารถไปต่อได้เป็นการปีนอ่อนแรง ตอนนี้ก็พยายามที่จะไปฮอดรถให้ไวที่สุดก็ถือว่าโชคดีที่ชาวบ้านเพิ่นให้ความร่วมมือ แล้วก็ประกอบในการที่จะเอาไอ้น้องชาวหนุ่มเข้ามาช่วยเหลือ ก็คิดว่ามื้อนี้เนาะน่าจะฮอดโรงหมอ
กระดิกนิ้วเลยบ่ยกได้บ่
ฮะ
ยกบ่ได้
เนี่ย
ยกได้นิดหน่อย
ไม่เจ้านี่
<laughs>
เก็บดีๆ
หน่วยงานอนามัย ไม้ เอาเราขึ้นรถได้ไหม
ดึง เอานี่ จากนี้เฮาก็สินำส่ง <laughs> โฮงหมอ ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมาฮอดนี่ก็ 70% ละ อาการของเพิ่นก็เริ่มที่จะดีขึ้นหน่อยหนึ่ง แต่ว่าเฮาก็ไว้ใจบ่ได้ ไปโฮงหมอตื่ม สำหรับมื้อนี้ต้องขอขอบใจ VVP 4x4 Accessory Center, Everest Thailand, Equinox โครงการพัฒนาโครงล่างพื้นฐานเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว กรมพัฒนาการท่องท่ຽວ ກະຊວງຖະແຫຼງຂ່າວ ວັດທະນະທຳ ແລະ ທ່ອງທ່ຽວ. ສະບາຍດີ.